บทว่า ปาปิโตภวิสติ คือจักเป็นผู้ให้ถึงโทษ มีความเป็นผู้ดุร้ายเป็นต้น บทว่าดุร้าย คือประกอบด้วยความโกรธที่อาศัยมานะเกิดขึ้น บทว่าหยาบคาย คือกล้าแข็ง บทว่าผลุนผลัน คือใจเบา พวกเขาย่อมยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง กับสิ่งเล็กน้อย คือเลื่อนลอยไปตามอารมณ์ เรื่องเล็กน้อย เหมือนกะโหลกน้ำเต้า ล่องลอยไปบนหลังน้ำฉะนั้น บทว่าปากมาก คือมักชอบพูดมาก ท่านกล่าวโดยมีประสงค์ว่า สำหรับพวกศากยะ เมื่ออ้าปากแล้ว คนอื่นก็ไม่มีโอกาสจะพูดเลย คำว่า สมานา นี้เป็นไวยพจน์ของบทแรกคือสันตา วงเล็บ แปลว่าเป็น วงเล็บปิด บทว่า ไม่สักการะ คือไม่กระทำด้วยอาการที่ดีแก่พวกพราหมณ์ บทว่า ไม่เคารพ คือไม่กระทำความเคารพในเหล่าพราหมณ์ บทว่า ไม่นับถือ คือไม่รักใคร่ด้วยใจ บทว่า ไม่บูชา คือไม่กระทำการบูชาแก่พวกพราหมณ์ด้วยพวงดอกไม้เป็นต้น บทว่า ไม่ยำเกรง คือไม่แสดงการกระทำความนอบน้อม คือความประพฤติถ่อมตน ด้วยการกราบไหว้เป็นต้น บทว่า ตยิทัง ตัดบทเป็น ตังอิทัง วงเล็บ แปลว่านี้นั้น วงเล็บปิด บทว่า ยะทิเมสากยา มีใจความว่า พวกศากยะเหล่านี้ไม่สักการะพวกพราหมณ์ และอื่นๆ ไม่ยำเกรงพวกพราหมณ์ การไม่กระทำสักการะเป็นต้น ของพวกศากยะเหล่านั้นทุกอย่าง ไม่สมควร คือไม่เหมาะสมเลย บทว่า กระทำผิด คือประทุษร้าย คำว่า อิทะ ในคำว่า เอกะมิหาหังนี้เป็นเพียงนิบาต ความว่า สมัยหนึ่งข้าพระองค์ บทว่า สันทาคาร คือศาลาเป็นที่พร่ำสอนความเป็นพระราชา บทว่า พระเจ้าศากยะทั้งหลาย คือพระราชาผู้ที่ได้รับอภิเษกแล้ว บทว่า ศากยกุมาร คือผู้ที่ยังไม่ได้รับอภิเษก บทว่า บนอาสนะที่สูง คือบนอาสนะหลายประเภท มีบัลลังก์ ตั่ง ที่นั่งทำด้วยหวาย แผ่นกระดาน และเครื่องปูลาดที่สวยงามเป็นต้น ตามความเหมาะสม บทว่า หัวเราะต่อกระซิกกันอยู่ คือหัวเราะเสียงดังด้วยอำนาจเย้ยหยัน บทว่า เล่นหัวกันอยู่ คือกระทำอาการมีการกระทำเพียงยิ้มแย้ม การกรีดนิ้วมือ และการให้ตบมือเป็นต้น บทว่า มะมันเยวะมันเย ความว่า ข้าพระองค์สำคัญอย่างนี้ว่า พวกสักยะทั้งหลายหัวเราะเยาะข้าพระองค์คนเดียว หาใช่หัวเราะเยาะคนอื่นไม่ ถามว่า ก็พวกสักยะเหล่านั้นได้กระทำอย่างนั้นเพราะเหตุไร ตอบว่า ไหนว่า พวกสักยะเหล่านั้นรู้จักวงตระกูลของอัมพัฏฐะ และในเวลานั้น อัมพัฏฐะนี้ เอามือข้างหนึ่ง จับชายผ้าสาดกที่เขานุ่งลอยชาย ลงมาจนจดปลายเท้า น้อมกระดูกคอลง เดินมาเหมือนคนที่เมาด้วยความเมาคือมานะ ทีนั้น พวกสักยะทั้งหลายจึงกล่าวว่า แน่ผู้เจริญ พวกท่านจงดูเหตุแห่งการมาของอัมพัฏฐะ ผู้กันหายนะโคตรซึ่งเป็นทาสของพวกเราจึงได้ทำเช่นนั้น แม้เขาก็รู้วงศกุลของตน เพราะฉะนั้น เขาจึงกราบทูลว่า ชรอยว่า พวกสักยะเหล่านั้น หัวเราะเยาะข้าพระองค์โดยแท้ บทว่า ด้วยที่นั่ง ความว่า ไม่มีการเชื้อเชิญให้นั่งอย่างนี้ว่า นี่อาสนะ ท่านจงนั่งบนอาสนะนี้ดังนี้เลย ใครๆเขาก็ไม่ทำกันเช่นนั้น บทว่า นางนกมูลไถ ได้แก่นางนกตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่ตามซอกระหว่างก้อนดินในนา บทว่าในรัง คือในที่เป็นที่อยู่อาศัย บทว่า ชอบพูดพร่ำพรอดกัน คือมักจะกล่าวตามที่ตนปรารถนา คือตนต้องการสิ่งใดๆ ก็กล่าวสิ่งนั้นๆออกมา หงส์ก็ดี นกกระเรียนก็ดี นกยูงก็ดี มาแล้ว ก็ไม่ได้ห้ามเขาว่า เจ้าพร่ำพรอดไปทำไม บทว่าที่จะขัดเคือง คือที่จะข้องขัดด้วยอำนาจแห่งความโกรธ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว มานพเข้าใจว่า พระสมณโคดมนี้ กระทำพระญาติของพระองค์ให้เป็นเช่นกับนางนกมูลไถ กระทำพวกเราให้เสมอกับหงส์ นกกระเรียน และนกยูง คราวนี้คงจะหมดมานะแล้ว จึงแสดงวรรณะสี่ยิ่งขึ้นไปอีก บทว่าย่ำยี คือเหยียบย่ำ ได้แก่กระทำให้หมดความนับถือ บทว่าไฉนหนอเรา คือ ก็ถ้ากระไรเรา ไหนว่า คำว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นกัณหายนะโคตร อัมพัฏฐะได้กล่าวออกมาด้วยเสียงอันดังถึง3 ครั้ง ถามว่า เขากล่าวขึ้นเพราะเหตุไร เขาไม่รู้หรือว่าเป็นโคตรที่ไม่บริสุทธิ์ ตอบว่า เขารู้แน่ แต่ถึงจะรู้ก็สำคัญเอาว่า เหตุนี้ภพปกปิดไว้ เหตุนั้น พระสมณโคดมนี้ก็ไม่ทรงเห็น พระมหาสมณะเมื่อไม่ทรงเห็นอยู่จักตรัสอะไรเล่า จึงได้กล่าวขึ้น เพราะความที่ตนเป็นผู้กระด้างด้วยมานะ บทว่า มาตาเปติกัง แปลว่า เป็นสมบัติตกทอดมาของมารดาบิดา บทว่า ชื่อและโคตร คือชื่อด้วยอำนาจแห่งบัญญัติ โคตรด้วยอำนาจแห่งประเพณี บทว่า รำลึกถึงอยู่ คือนึกถึงอยู่ ได้แก่สืบสาวไปจนถึงที่สุดของตระกูล บทว่า พระลูกเจ้า คือเจ้านาย บทว่า ลูกของทาสี คือเป็นลูกของนางทาสีในเรือน วงเล็บ หญิงรับใช้ วงเล็บปิด เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงแสดงว่า นายอันคนใช้จะพึงเข้าไปหาโดยประการใด พวกศากยะเห็นท่านไม่เข้าไปหาโดยประการนั้น จึงกล่าวเย้ยหยันให้ เบื้องหน้าแต่นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประกาศความที่อัมพัฏฐะนั้นเป็นทาส และความที่พวกศากยะเป็นเจ้านายแล้ว เมื่อจะทรงนำวงศกุลของพระองค์และของอัมพัฏฐะมา จึงตรัสพระดำรัสว่า สักยาโขปนะเป็นต้น ในคำเหล่านั้น คำว่า ทหันติ แปลว่า ตั้งไว้ ใจความว่า พวกศากยะพูดกันว่า พระเจ้าโอกากราช เป็นบรรพบุรุษของเรา ได้สดับมาว่า ในเวลาที่พระราชานั้นตรัส รัศมีจะพุ่งออกมาจากพระโอษฐ์เหมือนคบเพลิง เพราะฉะนั้น ชนทั้งหลายจึงถวายพระนามพระองค์ว่า โอกากะ บทว่า ให้ออกไปแล้ว คือนำไปแล้ว บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงแสดงพวกศากยะเหล่านั้น ด้วยอำนาจแห่งชื่อ จึงตรัสพระดำรัสมีว่า โอกามุขขังเป็นต้น ในเรื่องนั้น มีคำที่จะกล่าวตามลำดับ ดังต่อไปนี้ ดังได้สดับมา พระราชโอรสของพระเจ้ามหาสมติราช แห่งกัปที่เป็นปฐมกัป ทรงพระนามว่าโรชะ พระราชโอรสของพระเจ้าโรชะ ทรงพระนามว่าวโรชะ ของพระเจ้าวโรชะทรงพระนามว่ากัลยาณะ ของพระเจ้ากัลยาณะ ทรงพระนามว่า วรกัลยาณะ ของพระเจ้าวรกัลยาณะ ทรงพระนามว่ามันทาตุ ของพระเจ้ามันทาตุ ทรงพระนามว่า วรมันทาตุ ของพระเจ้าวรมันทาตุ ทรงพระนามว่า อุโบสถ ของพระเจ้าอุโบสถ ทรงพระนามว่าวระ ของพระเจ้าวระทรงพระนามว่า อุปวระ ของพระเจ้าอุปวระ ทรงพระนามว่า มคเทวะ ของพระเจ้ามคเทวะ โดยสืบตามลำดับมาเป็นกษัตริย์ 84,000 พระองค์ หลังจากกษัตริย์เหล่านั้น ได้มีวงศกุล ของพระเจ้าโอกากะสามสกุล ในสามสกุลนั้น พระเจ้าโอกากราชที่สาม ทรงมีพระมเหสีห้าพระองค์ คือทรงพระนามว่า หัตถา จิตตา ชันตุ ชาลินี และวิสาขา สำหรับพระมเหสีแต่ละพระองค์ มีสตรีองค์ละ500เป็นบริวาร พระมเหสีองค์ใหญ่ที่สุด มีพระราชโอรสสี่พระองค์คือ ทรงพระนามว่า โอกกามุขะ กรกันทุ หัตถินิกะ สินิปุระ มีพระราชธิดาห้าพระองค์คือ ทรงพระนามว่า ปิยา สุปิยา อานันทา วิชิตา วิชิตเสนา พระองค์ประสูติพระราชบุตร และพระราชธิดา9พระองค์ แล้วก็สวรรคตด้วยประการฉนี้ ต่อมา พระราชาได้ทรงนำพระราชธิดาองค์อื่น ที่ยังสาวสวยมาอภิเษก ไว้ในตำแหน่งพระอัครมเหสี พระนางประสูติพระราชโอรสทรงพระนามว่า ชันตุ ทีนั้น ในวันที่ห้า พระนางจึงประดับประดาพระโอรสนั้นแล้ว ทูลแสดงแก่พระราชา พระราชาทรงดีพระทัย ได้พระราชทานพรแก่พระนาง พระนางทรงปรึกษากับพระญาติทั้งหลายแล้ว จึงทูลขอราชสมบัติ ให้แก่พระราชโอรส พระราชาทรงตวาดว่า แน่หญิงถ่อย เจ้าจงฉิบหายเสีย เจ้าปรารถนาอันตรายให้แก่บุตรของเรา พระนางพอลับตาคน ก็ทูลให้พระราชาทรงยินดีบ่อยๆ เข้าแล้ว ทูลคำเป็นต้นว่า ข้าแต่พระมหาราช ขึ้นชื่อว่าการตรัสคำเท็จหาสมควรไม่ แล้วก็ทูลขออยู่นั่นแหละ ลำดับนั้น พระราชาจึงทรงรับสั่งให้เรียกพระราชโอรสทั้งหลายมาตรัสว่า แน่พ่อทั้งหลาย เราเห็นชันตุกุมารน้องคนเล็กของพวกเจ้า จึงให้พรแก่แม่ของเขาไปฉับพลันทันที นางก็อยากจะให้ลูกของเขาได้ราชสมบัติเว้นพวกเจ้า พวกเจ้าอยากได้ช้างมงคล ม้ามงคล และรถมงคล มีประมาณเท่าใด จงถือเอาช้าง ม้า และรถมีประมาณเท่านั้นไปเสีย และพึงกลับมาครองราชสมบัติ เมื่อเราร่วงลับไปแล้ว จึงส่งออกไปพร้อมกับอำมาตย์8 คน ราชโอรสเหล่านั้น ร้องคร่ำครวญมีประการต่างๆ กราบทูลว่า ข้าแต่เสด็จพ่อ ขอพระองค์ ได้ทรงโปรดยกโทษแก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิด แล้วก็ให้พระราชา และนางสนมกำนันในของพระราชายกโทษให้ แล้วกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์จะไปพร้อมกับพระเจ้าพี่ด้วย แล้วจึงทูลลา พระราชาออกไป พาเอาพระพี่นางไป มีพวกเสนาทั้งสี่เหล่าห้อมล้อม ออกไปจากพระนครแล้ว พวกมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมาก ต่างพากันคิดว่า พระราชกุมารทั้งหลาย จักมาครองราชสมบัติ เมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้ว พวกเราจักไปรับใช้พระองค์ ต่างพากันติดตามไปด้วย ในวันแรก เหล่าเสนากินเนื้อที่ประมาณโยชน์หนึ่ง ในวันที่สองประมาณ2 โยชน์ ในวันที่สาม ประมาณ3 โยชน์ พวกราชกุมารต่างปรึกษากันว่า กองทัพนี้ใหญ่โต ถ้าพวกเราย่ำยีพระราชาในประเทศใกล้เคียงบางแห่งแล้ว ยึดเอาชนบท แม้พระราชานั้นก็คงไม่สามารถสู้ได้ จะมีประโยชน์อะไรกับการเบียดเบียนผู้อื่น ชมพูทวีปนี้ยังกว้างใหญ่ พวกเราจะพากันสร้างเมืองในป่า ว่าแล้วก็เสด็จดำเนินมุ่งพระพักตร์ไปยังป่าหิมพานต์ เสาะหาที่ที่จะตั้งเมือง